แค่ขออื่นวิ่งคือถึงเธอไม่ให้รู้ตัว สื่อไปห่างตาขวา I love you ได้แต่แอบรักผ่านคาละคร
ลุคนี้เหมือนตอนเพิ่งเปิดตัวจัง เฮ้ย เหมือนเคยได้ยินคนบอกว่าทำไมตอนนี้ อ๋อ ไปถ่ายโปสเตอร์ไอโปรโมท The Rabbit in Borderland Musical มาใช่ไหมคะ ทุกคนเอาภาพมาเทียบกันแล้วก็บอกบอกว่าทำไมทุกคนดูหน้าเด็กลงหรือเปล่าไม่แน่ใจหมายถึงแบบว่าดูเด็กกว่าตอนแบบเดบิวต์อีกอะไรอย่างนี้ ใช่ พี่หยียังดูเด็กลงเลยใช่ไหมล่ะ คือเมื่อวันหยุดที่ผ่านมาเสาร์อาทิตย์ใช่ไหม บี เอ็น เค แบบว่าดูมีงานเยอะมาก แต่ว่าหนูได้กลับบ้าน รู้สึกว่าพักผ่อนหย่อนใจ แต่ว่าตอนแรกคิดว่ากลับไปก็แบบว่านอนเฉยๆใช่ไหม สรุปว่ารู้สึกเหมือนไม่ได้นอนเฉยๆเลยแบบต้องตื่นข้าวมากิน เพราะแบบแม่ทำข้าวให้กิน ปู่ทำข้าวให้กิน มีผลไม้มาเสิร์ฟ ออกไปกินข้าวกับครอบครัว กลายเป็นว่ากิจกรรมแน่นเหมือนเดิม <laughs> หลังจากนี้น่ะจะยุ่งมากๆนะ เพราะว่ามีหลายสิ่งหลายอย่างให้ทำมากๆเลย ทั้ง เอ็น ไฟว์ Stage แล้วก็ทั้งละครเวทีนะคะ แล้วก็เจ็ดสีคอนเสิร์ตด้วย เหมือนตอนนี้ถ้าฟังไม่ดูเวอร์เกินไปก็คือซ้อมบ่ายสามถึงแบบเย็นๆเลย ตารางหนูสัก week นึงถึงแบบสี่ทุ่มก็สู้ๆฮะ คิดถึงรุ่นสามไลฟ์ด้วยกันที่หอ นี่ไง เดี๋ยวรุ่นสามจะไปเล่นเกมกับน้องฮุกไปดูได้ ไปเจอคลิปโมเน่ใน Twitter มา ตลกอะโมเน่มันตลกมากเลยอะบอกว่าอะไรนะ ชอบคนอื่นได้นะ แต่ว่าไม่ควรชอบมากกว่าหนู <laughs> มันน่ารักอะมันแบบดู innocent มากแบบ เออ ตลกอะก็ไม่ได้อะไรหรอกนะ นี่โมเน่พูดก็ไม่ได้อะไรหรอกนะ คือว่าชอบก็ชอบได้ แต่ห้ามชอบมากกว่าหนู <laughs> ไม่รู้สิ ไปเจอมาตลกดี โมเน่อะไรไง ตัดหน้าม้าเหรอ ไม่ตัดหรอก กำลังโปรโมทเด็กแว้นอยู่ ทุกคนไปดู เอ็ม วี เอ็ม วี ปล่อยวันที่ สิบสอง นี้แล้ว หนูยังไม่ได้ดูเลย น่าจะได้ดูพร้อมทุกคน แล้วเขาก็จะเก็บ reaction วันนั้นเลยโอ้ตื่นเต้นอ่ะ คือหมายถึงว่าถึงเราจะอยู่ในเขาเรียกนะ อยู่ในกองถ่ายใช่ไหม ถึงเราจะรู้ story storyboard storyline ของ เอ็ม วี เนื้อหาอะไรอย่างงี้ใช่ไหม แต่สุดท้ายเราก็ไม่ได้ไม่ได้เขาเรียกอะไร ยังไม่ได้เห็นแบบ final ของ เอ็ม วี อะไรอย่างเงี้ย ก็ได้ดูพร้อมทุกคน เอางี้ดีกว่า เฮ้ย ฉันจะอยากไปตัดหน้าม้าจริงๆถ้าซิงหน้าเป็นเพลงน่ารัก ก็อยากจะตัดอยู่ ให้มันเข้า ถ้าติดเซมดีกว่า ติดไหมเนาะถ้าต้องเลือกติดเซมกับ center เพลงรองเขาฟังเลือกอะไรครับ น่าสนใจค่ะ เป็นคำถามที่น่าสนใจและตอบยากมาก ขอตอบเงาะค่ะ เงาะ เอาจริงๆตื่นเต้นมากตอนที่แบบว่าประกาศราคากับผังผังคอนรุ่นสามไปก็แบบว่า ก็อ่านคอมเมนต์ตลอดเลยนะ ไปตามอ่านตลอดเลยว่าแบบเออใครเขาคิดอะไรยังไงบ้างอะไรเงี้ย ก็ดูเหมือนทุกคนจะโอเค เพราะว่าพวกหนูคิดกันเองกับแก๊งกัปตันจริงๆนะ หมายถึงแบบคิดทุกอย่างเองว่าโซนนี้คว เท่าไหร่มี benefit ก็คิดเองหมดเลย เพราะว่าเขาแบบให้โอกาสเราคิดเองหมดเลยอะไรเงี้ย ก็แอบหวั่นใจ แอบหวั่นใจ เสียงอะไรเหมือนคนวิ่งมา
เลย
เฮ้ยไลฟ์อยู่นะ เฮ้ยเธอวิ่งไล่ใครอ่ะ
เจลลี่พี่เมื่อกี้หนูสแกนหน้าไม่ผ่านหนูเสียใจมาก
หน้าไม่เหมือนในโปรไฟล์ไง
ไม่หนูยิ้มแล้วเอาหน้าผากขึ้นแล้วหนูคงไม่ได้แต่งหน้าละมั้ง
นี่อันนี้ไม่ได้แต่งเหรอคะเนี่ย โอ้
โอ๊ย
ผมรันไปขนาดนั้นนะ
เปล่าไม่ได้สระผม
อื
โอ๊
ม
ย
โอ้นี่ขนาดไปแต่งหน้าแล้วเนี่ยโอ้โห
โอ้โหเละกว่าเดิมดูไม่ได้เลย
ถ้าแต่งหน้าจะสวยขนาดไหนเอางี้นะโอ้เวอร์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 ไปหมดเวอร์ไปหมด คืองี้ทุกคนที่หอเขาเปลี่ยนระบบใหม่ตอนแรกมันจะเป็นระบบสแกนนิ้วเขาเปลี่ยนระบบเป็นสแกนสแกนหน้าจากสแกนนิ้วทีเนี้ยเขาอะไม่ได้ให้เราไปสแกนหน้าแบบตอน register ใช่ปะแต่เขาอะเอารูปโปรไฟล์เราเข้าระบบรูปโปรไฟล์ที่แบบว่ารูป Colorcon Wink ถ้าหนูเดาไม่ผิดทุกคนแล้วถ้าวันไหนอะไม่ได้แต่งหน้ามันจะต้องสแกนประมาณแบบสองสามครั้งถึงจะผ่านแล้วคือแบบกว่ามันจะโหลดอะครั้งหนึ่งคือยืนรอนานมากแล้วหนูคิดว่าเท่าที่หนูสังเกตนะมันจะจับตาเพราะว่าถ้าในโปรไฟล์อะมันเรายิ้มใช่ปะตาจะอยู่อย่างนี้ มันก็จะแบบอันเนี้ยถ้าทำตาอย่างเงี้ยเมื่อไหร่อะจะผ่านแต่ถ้าไปยืนแบบตาโตอะแล้วก็หน้าบึ้งๆเงี้ยจะไม่ผ่านต้องยืนยิ้มอยู่งั้นแหละกว่าจะผ่านอะ
ขนาดยิ้มแล้วไม่ผ่านเลย
ขนาด ยิ้มมากไปหรือเปล่าไม่เหมือนในโปรไฟล์
งง ยิ้มเงี้ย
ไม่ได้ เออแบบกว่าจะขึ้นลิฟต์กว่าจะเข้าหอได้กว่าจะอะไรได้คืออะไรนะเข้าหอไม่ได้เพราะไม่ตรงปกก็แอบถูกแต่ก็ตามนั้นเห็นประโยค one shot ยังชอบประโยคไหน
เห็นเลยอ่ะ
เห็นแล้วเห็นแล้ว
ไม่เห็นเห็นเลยเห็นได้ไงอ่ะ
ฉันรู้เลยว่าประโยคที่สองพี่เอิญคิดแน่นอนตลกมาก
จริงเหรอ
มันเสี่ยวมากเลยอันที่สองอะรักรถอาจจะเสียตังค์แต่ถ้ารักเราอาจจะเสียไตประโยค two shot เอ้ยประโยค one shot
ว้าว
เอาอันนี้เลยแต่งรถอาจจะเสียตังค์แต่ถ้ารักเข้าฟ่างจังๆจะเสียไตพูดยังไงให้ถึงสิบห้าวิแล้วนั่นอะเฮ้ยยังไม่ได้ดู เอ็ม วี ซี จี เอ็ม เลยอะทุกคนแต่เห็นแบบเห็นความบิ้วของมันอยู่บ้างรู้สึกว่าเฮ้ยเลิศอันเนี่ยฉันว่ามันต้องสวยแน่เลยคือฉันจะเก็บมาดูชื่ออะไรนะเนี่ย
ชื่ออะไรนะไม่เคยเห็นหน้าเลย
โอโคโนโร ไม่ใช่ไหมล่ะ
โอคาริโนะ
โอคาลีโนะทำไมชื่อน่ากินจังเลยอะดูเหมือนชื่อขนมอะใช่เหรอเพื่อนดู
ไม่รู้มั่ว
พิมพ์โอคาริโนขึ้นเป็น The Song of Ocarina
โอโค โอโคโรนิโนะอะไรโอกะ
พิมพ์ ซี จี เอ็ม ก็จบละ
จริง
เฮ้ๆคือชุดสวยนะเนี่ย Let's see เห็นนานาบอกว่าวันนั้นฝนตกแบบสุดๆแบบการถ่ายทำแบบยากลำบากมาก
จริงแล้วถ่ายบนเขาอีกอะลำบากแทน
ไปคุยมา เออ ส่ง วิแต่ตอนฝนตกได้ออกออกมาเท่านี้คือเก่งจังเก่งแล้วเนี่ย สวยมากสีตาสวยมาก โหน้องคณิง อู้ everybody so แบบ pretty
มาเติมความฝันให้กันและกัน
เพลงสู้ชีวิตปะ
แม้จะเป็นอย่างไรก็ตาม
อุ้ยนี่นี่เจ้าหญิงมากทรงผมแบบเหมือนมีมงกุฎตรงเนี้ยต้องเหนื่อยแน่เลยอ่ะรู้สึกเหมือนวิ่งหลายเทคอ่ะ เว้ยแต่ความหมายดี feel แบบส่งต่อใช่ปะ
แต่เชื่อเสมอว่าใน
เฮ้ยอย่าหกล้มนะ นี่ไง Thunder Express ไปส่งของต่อให้หน่อยนะ in trend มากเอางี้ เอางี้ center น่ารักมากชุดคล้ายๆมิลายิโตวะเลยอะ
ตอนแรกหนูเกือบได้ทำชุดนี้ด้วย
สีปะ เนาะ
ว่าเอองานรุมเร้าเกิน ชอบฉากนี้มากเลยอ่ะโคตรดี
เฮ้ยแต่ว่าได้ยิน ได้ยินองค์ประกอบดนตรีแบบสดใสย่อยง่ายย่อยง่ายแบบเข้าใจได้
อืม
เปิดมาเป็นเป็น Real of Fucking เปิดมาเป็น three two one surprise me yeah I'm ready for you
อายุ อูวะอูวะ
อะไรล่ะนั่นอะเฮ้ยถ่ายตั้งแต่เช้าจนมืดเลยเนี่ยอุ้ยพี่ลูกสวยมากอะอุ้ยน้องเหมยบอกเลยนะรอดูน้องเหมย แวนเลยสุดๆอะทำไมแอบเศร้าอะตอนท้ายอะ คนนี้น่ารักมาก
เนอะ
น้องเหมือนพุดดิ้งเหมือน เหมือน
ทรงผมเลย
ซินนามอนโรลน่ารักเลิศเลิศ ไปเลยไปเลยสู้เขาสู้เขาคาดหวังกับ เอ็ม วี ว้ายคาดหวังเหมือนกันค่ะไม่ต้องคาดหวังหรอกค่ะคือรู้ว่าแบบชุดเนี่ยดีมากเพราะเรามีสไตลิสต์แบบเบอร์หนึ่งของเมืองไทยมาทำ
บ้าแกอย่าพูดเฮ้ยอันนี้ไม่ได้ยอมรับเลยนะคะว่าแบบไปช่วยทำอ่ะ
เพิ่ม <laughs> มีสไตลิสต์ที่แบบโคตรจะเก่งแบบทุกคนจองตัวแบบโอ้โหคิวรายล้อมไม่ได้ของมาง่ายๆนะคิวสไตลิสต์คนเนี้ยแบบหืมรอดูเลยมีแต่โซะกับโซะโซะโซะ
คือเอางี้นะมีพูดจริงพูดเล่นกี่คำ
เล่นทั้งหมดเลยเมื่อกี้
จบให้มันจบจบไป เนาะ เออเลิศเลิศ
<laughs>
ติดตามดูไลฟ์ของพวกเรา รวมถึง Exclusive Content กับ วี อาร์ และยังมี theater ด้วยนะคะ โหลดเลย I am forty-eight Application.